สวัสดีครับผมพบกับช่อง Superjeew_vtg นะครับผมวันนี้พามาเปิดกระสอบเสื้อทหารนะทุกคนเป็น ป้าย Mix Army ป้ายส้มนะทุกคนนี่ Mix Army ป้ายส้มแบบนี้นะครับผมนี่ กระสอบมีประมาณ100ตัวนะครับผมนะ100ตัวน่าจะบวกลบนะทุกคน แต่ผมว่าน่าจะบวกๆนะจากที่เปิดมา เดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่า วันนี้เปิดจะได้อะไรบ้างนะครับผมนี่ ส่วนใหญ่จะออกแนวรวมๆหมดเลยนะทุกคนทั้งกางเกงทหารแล้วก็เสื้อทหารนะครับผมนะมีหมดทุกอย่างเลยอะไรที่เป็น เสื้อลายทหารทุกคนไม่ว่าจะกางเกง ขาสั้นขายาวเสื้อแล้วก็ลายป่าไม้อะไรทุกคนแต่ผมเปิดคือต้องการ เสื้อกางเกงลายป่าไม้นะทุกคนนะนี่เราเลยมาเปิดป้ายมิกกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าออกอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นกางเกงวอร์มนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอกางเกงวอร์มเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ทุกคนมาแล้วนี่ เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะทุกคนตัวนี้เป็น Carhartt ด้วยนะครับผมนี่นะทุกคน งานเก่าด้วย แล้วก็ที่ได้เนี่ยนี่ทุกคนกางเกงวอร์มแบบเราคนใส่ฟิตเนสอะทุกคนใส่ฟิตเนส เสื้อยืดลายทหาร ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผม เป็นเสื้อเชิ้ตไซส์จะมีหลายๆไซส์เลยนะบางทีก็ออกไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์ใหญ่บางทีก็ไซส์เล็กปนๆกันนะครับผมแล้วแต่เราจะเปิดได้ อันนี้ก็เป็น เสื้อลายทหารนะ เสื้อลายทหาร ส่วนใหญ่ออกรวมๆกันนะเสื้อยืดเสื้อทหารนะครับผม พยายามดูไปเรื่อยๆนะครับผมดูเป็นแนวทางว่าออกประมาณไหนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับผม น่าจะเป็นไนกี้นะตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะเป็นกางเกงลายทหารขาสั้นไนกี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อคล้ายๆกับเบสบอลนะทุกคนเนี่ย นี่เป็นลายทหารนะครับผม ออกกางเกงอีกแล้วกางเกงได้เยอะอยู่นะครับผมกางเกงวอร์มกางเกงฟิตเนสเนี่ยใครหาแบบว่าใครขายได้นะทุกคนกางเกงฟิตเนสก็เปิดป้ายนี้ได้นะครับผมนี่เสื้อกั๊ก เอ้ยไม่ใช่เสื้อกั๊กทุกคนเป็นเสื้อแขนกุดนะแต่เป็นลายทหาร นี่ ออกหลายๆแนวนะแขนสั้นแขนกุดลายทหารป่าไม้กางเกง เดี๋ยวทุกคนเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวไปดู ท้ายๆคลิปมีอยู่นะ sport bra เสื้อเสื้อในชุดว่ายน้ำอะไรมีหมดนะทุกคน แล้วแต่จะได้นะ แต่ลูกที่แล้วผมเปิดไม่ได้นะนี่กางเกงขาสั้นมาแหละ กางเกงลายทหารขาสั้นนะครับผม ลูกที่แล้วเปิดไม่ได้นะขาสั้น ลูกนี้ได้หลายตัวอยู่นะครับผม ขายได้ตั้งแต่หลัก60 80 100นะแล้วแต่สภาพแล้วแต่ว่าเป็นแบรนด์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาว ออกรวมๆกันนะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ว่าเราจะได้อะไรบ้างวันนี้ อันนี้ก็เป็นกางเกงอีกแล้ว กางเกงยางยืดที่เป็น ลายทหารจ้ำปลายขานะทุกคนเป็นจ้ำปลายขานี่เสื้อแขนยาวลายป่าไม้ มีทุกกระสอบนะเสื้อแขนยาวลายป่าไม้เนี่ย ที่ผมเจอบ่อยเจอทุกกระสอบบางทีก็เป็นแขนสั้น ไม่แขนสั้นแขนยาวต้องเจอแน่ นี้ตัวนี้เป็นทหารนะทุกคนลายทหาร สีนี้ไม่ค่อยเจอนะสภาพได้สักประมาณ 70-80% แต่ไซส์ใหญ่ตัวนี้ผมขายไปแล้วด้วยนะทุกคนนี่ตอนผมตัดคลิปจะลงคลิปเนี่ยผมขายไปก่อนแล้วนะ ขายไปได้หลายตัวเลย อีกเครื่องนึงเสียผมเลยได้มาตัดคลิปลงให้เพื่อนๆดูช้านะครับผมนี่นะ นี่อันนี้ก็เป็นกางเกงยางยืดเนี่ย กางเกงเจอหลายตัวเลยนะครับผม ที่เป็นจ้ำปลายขา มาทุกคนมาต่อ อันนี้ก็เป็นเสื้อทหารนะครับผมนี่นะทุกคน เสื้อทหารแขนยาว ออกทุกกระสอบนะทุกคนเสื้อทหารส่วนใหญ่จะเจอน้อยเจอมากแล้วแต่กระสอบนะ อันนี้เป็นเสื้ออะไรอีกเสื้อป่าไม้ทุกคนนี่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้เสื้อป่าไม้ขายก็มี100กว่า200 300แล้วแต่ลายนะทุกคนแล้วแต่ว่าป้ายอะไรด้วยนะ แต่แล้วแต่ลายอ่ะมีหลายร้อยแน่นอน200ขึ้น หาซื้อตัวละ180 60ลำบากแล้วอยู่นี่ ต้องมาเปิดเองอ่ะทุกคนอยู่นี่ต้องเปิดกระสอบเองแล้วเดินซื้อลำบาก อันนี้ก็กางเกงขายาวนะครับผม ส่วนใหญ่ ป้ายนี้ที่ผมสังเกตนะออก กางเกงแบบฟิตเนสขายาวเยอะทุกคน แล้วก็กางเกงจ้ำปลายขา แต่กระสอบที่แล้วออกไม่เยอะนะกระสอบนี้ออกได้อยู่เลยออกเยอะอยู่เลย ถ้าขายได้ก็โอเคนะทุกคน เอาไปขายตัวละ40 3ตัว100เหลือ50 7 80อยู่ที่สถานที่นะถ้าเรามีแบบว่า ลูกค้าที่ฟิตเนสหรืออะไรเงี้ยก็ออกดีอยู่นะครับผม ว่าก็ ขายได้เลยอ่ะบางทีอาจเป็นแบรนด์อาจจะขายได้เป็นร้อยเพราะจริงๆสภาพใหม่นะทุกคน อันนี้กางเกงขาสั้นเนี่ยทุกคน ก็ออกนะป้ายนี้ออก หลากหลายแนวอะไรที่ว่า ผมว่านะถ้าเป็นแนวลายทหารนะ Mix Army นี่ออกหมด แต่แล้วแต่ป้ายนะป้ายส้มที่ผมเปิดนี่ก็ออก แนวประมาณนี้นะครับผมป้ายอื่นก็ออกคล้ายๆกันนะทุกคนแล้วแต่จะหนักไปทางไหนนะ แต่ป้ายนี้ถือว่าสภาพโดยรวมดีนะ โอเคพอใช้ได้ นะครับผมดูไปเรื่อยๆนะคุณเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมใครกำลัง หากระสอบเปิดนะทุกคนเป็นแนว Mix Army ก็ดูไว้เป็นประกอบเป็นแนวทางได้นะครับผมก็ลงคลิปไว้ให้ดูเรื่อยๆแต่รอบนี้ลงคลิปได้ช้าหน่อยนะครับผม รอบนี้ลงคลิปได้ช้านะครับทุกคนโทรศัพท์พังแล้วทุกคน ก็เลยมาตั้งกล้องอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมก็เลยตัดคลิปลงได้ช้าเนี่ย ทุกคนกางเกงขายาวใหม่แล้วยางยืดจ้ำปลายขา ส่วนใหญ่จะกางเกงยางยืดจ้ำปลายขาผมไปขายตลาดนะทุกคนถ้าลงตลาดผมก็ขายอยู่ประมาณ80 100นึงนะแล้วแต่ตลาดแล้วแต่เอวแล้วแต่ลายนะ อยู่ประมาณเนี้ย62ตัว100หรือประมาณ80 100นะครับผมประมาณนี้นะ แต่กางเกงฟิตเนสก็ผมว่าน่าจะได้อยู่2ตัว100ขึ้นอ่ะแต่ถ้าแบบเรามีสถานที่ที่มีลูกค้าฟิตเนสนะทุกคนได้หลายร้อยเลยผมว่ามาอีกแล้วทุกคนเสื้อแขนยาว ปลายแขนจำ เวลาออกแล้วรู้สึกอยู่นี้เวลา ออกแนวนี้ก็ได้ตังค์ทุกคนขึ้นตังค์ได้แน่นอนไปขายตลาดคนชอบนะผมว่า บางคนชอบแนวนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับความกระแสหรือความฮิตเลยนะแต่ผมสังเกตคนชอบมาซื้อมาถามแขนสั้นแขนยาวก็คนก็ถามนะครับผม ก็ขายอยู่ประมาณ100กว่า200ขึ้น แต่ในออนไลน์ก็จะขายราคาสูงกว่านี้นิดนึงนะ ประมูลกันอย่างนี้ก็100กว่าขึ้นนะครับผมยังไม่รวมส่งนะ แล้วแต่ลายแล้วแต่ไซส์อีก เนี่ยเสื้อยืดมาใหม่มีทุกแนว มีหลากหลายสีด้วยทุกคน เราดูไปเรื่อยๆนะคลิปนี้ผมตัดออกไม่ค่อยเยอะนะครับผมนะตัดออกไม่เยอะก็ดูไปเรื่อยๆเป็นแนวทางนะครับผมมาละเสื้อแขนยาวลายทหารสีชมพูมาแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเราจะได้อะไรอีก วันนี้ผมเปิด2กระสอบนะทุกคนแต่ผมจะลงคลิปให้ วันละคลิปนะครับผม เดี๋ยวลงให้วันพรุ่งนี้คลิปหนึ่งแล้วก็มาเรียนคลิปหนึ่งนะครับผม จริงๆเปิดไว้หลายวันละป้ายนี้ทุกคน อันนี้แขนยาว เนี่ย อันนี้ก็เป็นกางเกงทุกคน ส่วนใหญ่ติดกางเกงเยอะอยู่นะกางเกงที่เป็นกางเกงแบบฟิตเนสอ่ะใครมีที่ขายนะผมว่าได้เลยนะขายได้ทั้งลูกนะทุกคน เนี่ยอันนี้อะไรสเวตเตอร์ใช่ไหมสเวตเตอร์นะครับผมลายทหาร เพราะมัน mix รวมแบบว่าอะไรที่เป็นลายทหารนะผมว่านะเขาจัดยัดรวมมาให้เราเลยเนี่ยทุกคนนี่กางเกงยางยืด ลายแขนจำ ถ้ามีที่ขายมาแล้วทุกคนนี่สเวตเตอร์นะทุกคนนี่สเวตเตอร์ ตัวนี้สวยทุกคนตัวนี้ตัวจริงสวยนะ ไซส์ใหญ่ด้วย ตัวนี้ผมขายไปแล้วนะที่คนที่ตลาดนะน่าจะขายไป300หรือ280เนี่ยแหละประมาณเนี้ยก็ขายได้เลยนะครับผม ไปวางตลาดมีน้องผู้หญิงมาซื้อ อันนี้ก็เป็นสเวตเตอร์แขนยาวเหมือนกัน เป็นสกรีนตรงอกนะเป็น army สกรีนตรงอก army นะครับน่าจะประมาณไซส์ M นะตัวเนี้ยออกสเวตเตอร์หลายตัวอยู่นะครับผม ก็บางทีก็เปิดก็เอาไปไลฟ์ขายบ้างหรือบางทีก็สะสมไว้ช่วงหน้าหนาวทุกคน เพราะหมดฝนนี้ก็ใกล้หนาวแล้ว อันนี้เป็นแขนสั้นนะครับผมเป็นแขนสั้นลายป่าไม้ตัวนี้ขายไปด้วยนะเนี่ย แบ่งให้เพื่อนไป ตอนแรกก็กะจะเก็บไว้ใส่ก็ไม่ค่อยจะมีเสื้อใส่แล้วทุกคนอยู่นี่ ขายหมด กางเกง ใส่นอนได้นะกางเกงที่เป็นเนี่ยเห็นผ้าอย่างเงี้ยทุกคนผ้านิ่มๆ ที่เป็นผูกเอวยางยืดอะไรเงี้ยนะครับผมจำไปขา ขายคนใส่นอนได้80 100นึงไม่แพงนะผมว่า เนี่ยอันนี้อะไร เอาเสื้อยืดทุกคน เดี๋ยวมาดูอีกเราได้อะไรมั่ง มันมีแปลกๆอยู่ท้ายคลิปนะยังไม่ดูแต่ก็ขายได้นะนี่กางเกงขาสั้นทุกคนคล้ายๆกับกางเกงในว่ายน้ำนั้นตัวเนี้ยยังยืด แม่ผมเอาไปใส่ยางยืดอยู่นะตัวเนี้ย แต่อยู่ไหนไม่รู้ไม่ได้ขายนะครับผม แต่แม่เอาไปใส่สายอยู่ อันนี้ก็เสื้อ เดี๋ยวมาดูได้อะไรบ้าง เสื้อคลุมแบบผู้หญิงตัวเมื่อกี้อันนี้ก็เสื้อแขนยาวสเวตเตอร์หรือเปล่า น่าจะเป็นสเวตเตอร์นะครับผมสีขาวที่มี hood นะสเวตเตอร์ hood มาแล้วทุกคนนี่ เสื้อในนะครับผมเป็นลายพรางสีขาวนะเป็นลายพรางสีขาว สวยอยู่ มีออกทุกแนวแต่ผมว่าก็น่าจะขายได้อยู่นะ3 อัน 100นะผมว่า ขายแบบให้ทุนเราได้อยู่ให้ทุนเราคืนนะแล้วก็ผ้าถั่วเฉลี่ยมันตกตัวมา30กว่าบาทนะไม่เกิน35บาทอะถ้ารวมแล้วเนี่ย กางเกงขาสั้นพวกเกาะอกเลยนะครับผม แล้วก็ไอตัวที่ขายได้หลายๆร้อยก็เป็นกำไรไปนะครับผมแต่พยายามขายตัวย่อยให้เราได้20 30 40อะไรเงี้ยได้อยู่ เนี่ย ป่าไม้ลายนี้สวยนะทุกคนขายไปแล้วด้วยนะตัวเนี้ย อันนี้อะไรอีกกางเกงขาสั้นนะครับผมที่เป็นลายทหารลูกนี้ผมว่าเปิดได้หลายตัวอยู่นะ2ลูกรวมกันน่าจะเป็น10ตัวนะครับผมนี่นะ เกงขาสั้นแต่กระสอบที่แล้วเปิดไม่ออกเลย ออกกางเกงขายาวเป็น10ตัวอยู่ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผมแขนยาว ตัวนี้ก็ขายแล้วนะ ขายได้ไปหลายตัวแล้วนะทุกคนก่อนที่ตัดคลิปมาลงนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางให้ติดตามไว้นะขึ้นไว้ตั้งแต่ตรงต้นคลิปแล้วกันกับกลางๆคลิปนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตป่าไม้ตัวนี้จริงๆเป็นผ้าแคตตอนนะแต่ ถ้าได้จับจริงๆมันคล้ายๆกับเหมือนหนังนะแต่ไม่ได้เป็นผ้าหนังนะ ที่ป้ายมันเป็นผ้าแคตตอนนะทุกคนเป็นลายผ้าไม้ ส่วนใหญ่ออกสภาพดีนะ 80-90% 95% ขึ้นนะ เสื้อแต่ละตัวออกค่อนข้างใหม่อยู่ บางตัวอาจจะ drop fade บ้างถ้าเป็นงานเก่านะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไร เสื้อเชิ้ตแขนยาวตัวนี้ นี่นะครับผมเสื้อแขนยาวเป็นมอนซี่โองนะตัวนี้ทุกคนตัวจริงสวยมาก แต่ตัวออกไซส์ค่อนข้างใหญ่นะตัวนี้ก็ขายแล้วนะทุกคนตัวจริงสวยตัวจริงสวยเลยตัวเนี้ยผมชอบเลย เสื้อเชิ้ตแต่มันค่อนข้างใหญ่อยู่ อันนี้เป็นสเวตเตอร์ hood นะครับผมสีชมพูเนี่ยที่เป็นบานเย็นสเวตเตอร์ hood สเวตเตอร์ hood มันซีโอนะครับผม แขนยาว เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับผม ใกล้ละทุกคนใกล้หมดละมาแล้วทุกคนนี่ ทีเด็ดกระสอบนี้ทุกคน กางเกง Wrangler นะทุกคนตัวนี้เป็น double knee นะครับผมเนี่ยที่เป็น เย็บต่อขานะทุกคนเป็นเย็บต่อขา Wrangler และเอวด้วยดีด้วยนะครับผมเอวประมาณ33 34นะตัวเนี้ย33 34สีออกแนวแนวเขาเรียกว่า fade นะทุกคนบางคนก็เรียก fade ละมุนแล้วก็แต่ก็คือมัน fade แต่ไม่ค่อยมีขาดนะไม่มีขาดนะ ที่ตัวไม่มีขาดมีปลายขาแตกๆมากนิดหน่อยนะครับผมได้เอวดีอะทุกคน เป็นขาจ้ำเป็นบางคนก็เรียกว่าเป็น double knee นะครับผมขาจ้ำขายแล้วด้วยทุกคนตัวเนี้ยนี่ทุกคนมาแล้วที่ผมบอก ออกแนวแบบ ชุดเหมือนคล้ายๆชุดว่ายน้ำชุดอะไรใส่เหลืองๆเนี่ย แล้วก็เป็นเนี่ยเหมือนชุดว่ายน้ำเป็นลายป่าไม้นะพวกมันซีโอเนี่ยทุกคน ไม่เห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างนี้ขายแล้วนะทุกคนผมเอาไปตลาดนึกว่าแม่งจะขายไม่ได้ เพราะเราขายเสื้อผู้ชายใน C2 เมื่อกี้ขายแล้ว อันนี้กางเกงเหมือนใส่ฟิตเนสนะคนขาสั้นที่ผู้หญิงใส่นะ ใครมีลูกค้าฟิตเนสผมแนะนำนะเปิดกระสอบนี้โอเคนะครับผม ขาสั้น แขนยาวมัน mix รวมมาหมดนะแต่บางกระสอบก็ไม่ออกนะ แล้วแต่กระสอบอันนี้ผมเปิดออก อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับผมเป็นนัดคานะ เบอร์8นะถ้าจะไม่ผิด คลิปนี้ที่ลงผม ลงช้าเพราะว่าโทรศัพท์มันเสียนะทุกคนใช้โทรศัพท์ตั้งถ่ายเครื่องผมมันเสีย ผมเลยเอาเครื่องตั้งไว้เลยตัดคลิปลงช้าบางตัวผมที่บอกว่าไปขายไปแล้วคือว่า เพิ่งเอาคลิปมาลงนะทุกคนแต่ถ่ายไปก่อนแล้วนะ เนี่ยอันนี้เสื้อเชิ้ตนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดตามไว้ให้นะเวลาเปิดของใหม่ผมจะเปิดแล้วก็เอามาลง YouTube มาทุกคนจะได้ติดตามไปอุดหนุน support กันได้นะครับผม ก็ลงคลิปไว้ให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ออกประมาณไหนอะไรเงี้ยทุกคน ใครชอบมันไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะขึ้นช่องทางติดตามให้ นี่กางเกงขาสั้นตัวนี้เป็นรีวายนะทุกคน เนี่ยรีวาย ขาสั้น เสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรออกอันนี้เป็นเสื้อทหารนะทุกคน ทหารอากาศ นี่ ออกบ่อยนะผมได้มา3ตัวแล้วทุกคนตัวเนี้ยอยู่ประมาณหลักร้อย 100 200 300นะแล้วแต่คนขายนะครับผม เนี่ยแขนสั้นอะไรเงี้ยออกหมดกางเกงในนะทุกคนตัวเนี้ย ไม่ใช่เกงในตัวเมื่อกี้ขาสั้นแต่มันมีเกงในด้วยนะ ออกทุกแนว เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยนะครับผมใกล้จะจบคลิปแล้ว ผมตัดไม่ค่อยเยอะนะเหลือประมาณ10 กว่านาทีนะให้ได้ดูพอรู้เรื่องอยู่นะ ว่าออกประมาณไหน เนี่ยแขนกุดนะครับผมเสื้อทหาร กระสอบมิกก็จะรวมหมดเลยนะทุกคนแล้วแต่จะออกบางทีก็ออกหมวกมาด้วยนะแต่ไม่ได้แต่กระสอบป้ายนี้ผมยังไม่เจอหมวกนะ เนี่ยเกงขาสั้น ขาสั้นขายาวลายทหารป่าไม้เสื้อทหารอะไรมีหมดนี่เกงในมาทุกคน ออกทุกแนวจริงๆออกง่ายๆรวมมั่วไปหมดมัน mix จริงๆนะ คำว่า mix ของเขาเนี่ยมัน mix จริงๆเลยทุกคน เอาอันนู้นอันนี้มาใส่ขอให้มันเป็นลายทหารอะมีติดลายทหารมันใส่ให้เราหมดเลยกับป้ายเนี่ยทุกคน แต่ดูจากเปิดมา3กระสอบทุกคนก็ถือว่าพอได้นะ
ใกล้จะหมดกระสอบแล้วทุกคนนะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะไว้จะมาลงคลิปให้ดูใหม่อีกนะครับ